บรรพชาวินิจฉัย สองบทว่านานาทิสานานาชนปทามีความว่า จากทิศต่างๆและจากชนบทต่างๆ คำว่าอนุชานามิภิกขเว ตุมเหวะทานิ ตาสุตาสุ ทิสาสุเตสุเตสุชนปเทสุ ปปภาเชธาติเป็นต้นมีวินิจฉัยว่า เมื่อจะให้กุลบุตรผู้เพ่งบรรพชาบวช พึงเว้นบุคคลที่ทรงห้ามไว้เริ่มต้นว่า ภิกษุทั้งหลายคนที่ถูกอาพาธห้าอย่างเบียดเบียนแล้วอันท่านทั้งหลายไม่ควรให้บวชดังนี้ จนถึงอย่างนี้ว่า คนตาบอดหรือใบ้หรือหนวกอันท่านทั้งหลายไม่ควรให้บวชดังนี้ ข้างหน้าพึงให้บุคคล เว้นจากบรรพชาโทษบวช บุคคลแม้นั้นอันมารดาบิดาอนุญาตแล้วเท่านั้น ลักษณะแห่งการอนุญาตซึ่งบุคคลผู้สมควรนั้นข้าพเจ้าจักพรรณนาในสูตรนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายบุตรที่มารดาบิดาไม่อนุญาตอันท่านทั้งหลายไม่ควรให้บวช ภิกษุใดพึงให้บวช ภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ก็แลเมื่อจะให้บวชกุลบุตรผู้เว้นจากบรรพชาโทษซึ่งมารดาบิดาอนุญาตแล้วอย่างนั้น ถ้าว่ากุลบุตรนั้นยังไม่ได้ปลงผม และภิกษุแม้เราอื่นมีอยู่ในสีมาเดียวกัน พึงบอกภัณฑุกรรมเพื่อประโยชน์แก่การปลงผม อาการบอกภัณฑุกรรมนั้นข้าพเจ้าจะพรรณนาในสูตรนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุบอกเล่ากับสงฆ์เพื่อทำภัณฑุกรรม ถ้ามีโอกาส พึงให้บวชเอง ถ้าต้องขวนขวายด้วยกิจการมีอุเทศและปริปุจฉาเป็นต้นไม่ได้โอกาส พึงสั่งภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งว่า คุณจงให้กุลบุตรนี้บวช ถ้าภิกษุหนุ่มซึ่งอุปัชฌาย์ไม่ได้สั่งเลยแต่เธอให้บวชแทนอุปัชฌาย์ การทำอย่างนั้นสมควร ถ้าภิกษุหนุ่มไม่มี อุปัชฌาย์พึงบอกสามเณรก็ได้ว่า เธอจงนำผู้นี้ไปยังขันธสีมาให้ปลงผม ให้นุ่งห่มผ้ากาสายะเสร็จแล้วจึงมา ส่วนสรณะ อุปัชฌาย์พึงให้เอง กุลบุตรนั้นเป็นอันภิกษุนั่นเองให้บวชแล้วด้วยประการฉะนี้ จริงอยู่คนอื่นจากภิกษุไม่ได้เพื่อจะให้บุรุษบวช คนอื่นจากภิกษุณีไม่ได้เพื่อจะให้มาตุคามบวชเหมือนกัน ส่วนสามเณรหรือสามเณรี ได้เพื่อจะให้กาสายะตามคำสั่ง การปลงผมผู้ใดผู้หนึ่งและทำแล้ว ก็เป็นอันทำแล้วด้วยดี ก็ถ้าว่ากุลบุตรเป็นผู้มีรูปสมควรมี กุศลกรรมเป็นเหตุ มีชื่อเสียงมียศ อุปัชฌาย์แม้ทำโอกาสแล้ว ก็ควรให้บวชเองแท้ ทั้งไม่ควรปล่อยไปว่า จงถือเอาดินเหนียวกำมือหนึ่งอาบแล้วชุบผมแล้วจงมา เพราะว่าอุตสาหะของผู้ที่ใคร่จะบวชเป็นของรุนแรงก่อน แต่ภายหลังได้เห็นผ้ากาสายะและมีดโกนผมเข้า จะตกใจจะหนีไปเสียจากที่นั่นก็ได้ เพราะเหตุนั้นอุปัชฌาย์เองนั่นแลควรนำไปยังท่าสำหรับอาบ ถ้ากุลบุตรนั้นไม่เป็นเด็กนักพึงบอกว่าจงอาบเสีย ส่วนผมของเขาพึงถือเอาดินเหนียวสะให้เองทีเดียว ฝ่ายกุลบุตรที่ยังเป็นเด็กย่อม อุปัชฌาย์พึงลงน้ำขัดสีด้วยโคมัยและดินเหนียวอาบให้เอง ถ้าว่าเขาเป็นหิดด้านหรือฝีอยู่บ้าง มารดาไม่รังเกียจบุตรฉันใด อุปัชฌาย์ไม่พึงเกลียดฉันนั้นทีเดียว พึงให้อาบขัดสีตั้งแต่มือและเท้าจนถึงศีรษะเป็นอันดี ถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่า เพราะว่าด้วยประการะเพียงเท่านี้ กุลบุตรทั้งหลายจะเป็นผู้มีความรักแรงกล้ามีความเคารพมากในอาจารย์และอุปัชฌาย์และในศาสนา จะเป็นผู้ไม่หวนกลับเป็นธรรมดา จะบรรเทาความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นเสียจน อยู่ไปจนเป็นพระเถระจะเป็นผู้กตัญญูกตเวที และในเวลาที่อาบน้ำหรือในเวลาปลงผมและหนวดด้วยอาการอย่างนั้นอุปัชฌาย์ไม่ควรพูดกับเขาว่าเธอเป็นคนมีชื่อเสียงมียศบัดนี้พวกฉันได้อาศัยเธอแล้วจักไม่ลำบากด้วยปัจจัย ถ้อยคำที่ไม่ใช่คำชักนำอย่างอื่นก็ไม่ควรพูดเหมือนกัน ที่ถูกควรพูดแก่เขาว่า ผู้มีอายุเธอจงใคร่ครวญดูให้ดีจงคุมสติ แล้วพึงสอนตจะปัญจกกรรมฐานให้ และเมื่อบอกพึงชี้แจงให้ชัดเจนถึงข้อที่ส่วนทั้งห้านั้นเป็นของไม่สะอาดน่าเกลียดปฏิกูลด้วยอำนาจสีสันฐานกลิ่นที่อาศัยและโอกาส หรือข้อที่ส่วนทั้งห้านั้นไม่ใช่ ผู้เป็นอยู่ไม่ใช่สัตว์ ก็ถ้าในกาลก่อนเขาเป็นผู้เคยพิจารณาสังขารเจริญภาวนามา เป็นเหมือนฝีที่แก่เต็มที่คอยรอการบ่งด้วยหนาม และเป็นเหมือนดอกปทุมที่แก่ คอยรอพระอาทิตย์ขึ้น ทีนั้นเมื่อการพิจารณากรรมฐานสักว่าเขาปรารภแล้ว ญาณที่จะบดกิเลสเพียงดังภูเขาให้แหลกไปนั่นแลย่อมเป็นไป ราวกับอาวุธของพระอินทร์แล่งภูเขาให้แหลกละเอียดไปฉะนั้น เขาย่อมบรรลุพระอรหันต์ในเวลาปลงผมเสร็จทีเดียว จริงอยู่แต่แรกทีเดียวกุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งได้สำเร็จพระอรหันต์ในขณะปลงผมเสร็จ กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมดได้การฟังเห็นป่านนี้อาศัยนัยยะซึ่งอาจารย์ผู้เป็นกัลยาณมิตรให้จึงได้สำเร็จ ไม่ได้อาศัยแล้วหาสำเร็จไม่ เพราะเหตุนั้นอุปัชฌาย์จึงควรกล่าวถ้อยคำเช่นนั้นแก่เขา อันหนึ่งเมื่อปลงผมเสร็จแล้วควรใช้ขมิ้นผงหรือกระแจะทาศีรษะและร่างกาย กำจัดกลิ่นคฤหัสถ์เสียแล้ว พึงให้รับผ้ากาสายะ3 ครั้งหรือ2 ครั้งหรือครั้งเดียวก็ได้ แม้ถ้าอาจารย์หรืออุปัชฌาย์จะไม่มอบให้ในมือของเขา จะนุ่งห่มให้เองทีเดียวข้อนั้นก็สมควร แม้ถ้าว่าจะสั่งคนอื่นเป็นภิกษุหนุ่มก็ตามสามเณรก็ตามอุบาสกก็ตามว่า ผู้มีอายุท่านจงถือเอาผ้ากาสายะเหล่านี้นุ่งห่มให้ผู้นี้ หรือจะสั่งกุลบุตรนั่นแหละว่า เธอจงถือเอาผ้ากาสายะเหล่านี้ไปนุ่งห่มควรทุกอย่าง จริงอยู่ผ้ากาสายะนั้นทั้งหมดเป็นอันภิกษุนั้นเที่ยวให้แล้ว แต่เขานุ่งหรือห่มผ้านุ่งหรือผ้าห่มอันใดโดยไม่ได้สั่ง พึงเปลื้องผ้านุ่งหรือผ้าห่มนั้นเสียแล้วให้ใหม่ เพราะผ้ากาสายะที่ภิกษุให้ด้วยมือของตนหรือด้วยสั่งเท่านั้นจึงควร ที่ภิกษุไม่ได้ให้ไม่ควร แม้ว่าผ้ากาสายะนั้นจะเป็นของเขาเอง ก็ต้องเป็นเช่นนั้น และจะต้องกล่าวอะไรในผ้ากาสายะที่มีอุปัชฌาย์เป็นมูลเล่า นี้เป็นวินิจฉัยในข้อว่า พึงให้ปลงผมและหนวดก่อนแล้วให้นุ่งห่มผ้ากาสายะให้ทำอุตราสงเฉวียงบ่านี้ ข้อว่าพึงให้ไหว้เท้าภิกษุทั้งหลายเป็นต้นมีความว่า ภิกษุเหล่าใดประชุมกันในที่นั้นพึงให้ไหว้เท้าภิกษุเหล่านั้นแล้วลำดับนั้นพึงให้นั่งกระยงประคองอัญชลีแล้วบอกว่า เอวังวเทหิ คือพึงสั่งว่า ยมหังวทามิตังวเทหิเพื่อรับสรณะ ลำดับนั้นอุปัชฌาย์หรืออาจารย์พึงให้สรณะแก่เขาโดยนัยเป็นต้นว่า พุทธังสรณังคัจฉามิดังนี้ พึงให้ตามลำดับที่กล่าวแล้วอย่างไรเทียวไม่พึงให้สับลำดับ ถ้าสับลำดับเสียบทหนึ่งก็ดีอักษรหนึ่งก็ดี หรือให้พุทธังสรณังเท่านั้นถ้วน3 ครั้งแล้ว ภายหลังจึงให้สรณะนอกนี้อย่างละ3 ครั้ง สรณะไม่จัดว่าได้ให้ ก็แล้วอุปสัมปทาที่พระผู้มีพระภาคทรงห้ามสรณคมนูสัมปทานี้เสียแล้วทรงอนุญาตไว้ บริสุทธิ์ฝ่ายเดียวก็ควร ส่วนสามเณรบรรพชาบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายจึงควร บริสุทธิ์ฝ่ายเดียวไม่ควร เพราะเหตุนั้นในอุปสัมปทาถ้าอาจารย์ทำกรรมเว้นยติโทษ และกรรมวาจาโทษแล้ว กรรมเป็นอันทำถูกต้อง ส่วนในบรรพชาทั้งอาจารย์ทั้งอันเตวาสิกต้องว่าสรณะสามเหล่านี้ ไม่ให้เสียความพร้อมมูลแห่งฐานกรและ พยัญชนะทั้งหลาย มีผู้อักษรและท่าอักษรเป็นต้น ถ้าอาจารย์อาจว่าได้แต่อันเตวาสิกไม่อาจหรืออันเตวาสิกอาจแต่อาจารย์ไม่อาจ หรือทั้งสองฝ่ายไม่อาจไม่ควร แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายอาจข้อนั้นจึงควร ก็แลเมื่อให้สรณะเหล่านี้ พึงให้ว่าบทที่มีนิคหิตเป็นที่สุด ให้ติดเนื่องเป็นอันเดียวกันอย่างนี้ว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ หรือพึงให้ว่าบทที่มีมะอักษรเป็นที่สุด ให้ขาดระยะกันอย่างนี้ว่า พุทธัมสรณังคัจฉามิ ในอันทกัตถกถาท่านแก้ว่า อันเตวาสิกพึงประกาศชื่อรับสรณะอย่างนี้ว่า อหังพันเตพุทธรักขิโตยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิดังนี้ คำนั้นไม่มีแม้ในอรรถกถาเดียว ทั้งในพระบาลีก็ไม่กล่าวไว้ เป็นแต่เพียงความชอบใจของอาจารย์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ควรถือเอา แท้จริงเมื่อไม่ว่าอย่างนั้นสรณะจะกำเริบก็หามิได้ ข้อว่าอนุชานามิภิกขเวอิเมหิตีหิสรณคมเนหิปปัชชังอุปสัมปทังมีความว่า เราอนุญาตบรรพชาและอุปสมบทด้วยไตรสรณคมเหล่านี้ ซึ่งว่าหมดจดทั้งสองฝ่ายครบ3 ครั้งอย่างนี้ว่า พุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้น ในบรรพชาและอุปสมบททั้งสองนั้น อุปสมบทพระผู้มีพระภาคทรงห้ามเสียข้างหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นบัดนี้อุปสมบทนั้น จึงไม่ขึ้นด้วยมาตรว่าสรณะเท่านั้น ส่วนบรรพชาทรงอนุญาตเฉพาะไว้ข้างหน้าว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตสามเณรบรรพชาด้วยไตรสรณคมเหล่านี้ เพราะฉะนั้นถึงในบัดนี้ บรรพชานั้นย่อมขึ้นด้วยมาตรว่าสรณะเท่านั้น จึงอยู่กุลบุตรเป็นอันตั้งอยู่ในภูมิแห่งสามเณรด้วยอาการเพียงเท่านี้ และถ้าสามเณรนั้นเป็นผู้มีปัญญามีชาติแห่งคนฉลาด ลำดับนั้นพึงแสดงสิกขาบททั้งหลายแก่เธอในที่นั้นทีเดียว แสดงอย่างไร แสดงเหมือนที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว จริงอยู่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตสิกขาบท10แก่สามเณรทั้งหลาย และอนุญาตเพื่อให้สามเณรศึกษาในสิกขาบท10เหล่านั้นคือ เว้นจากทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปหนึ่ง เว้นจากถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้หนึ่ง เว้นจากกรรมไม่ใช่พรหมจรรย์หนึ่ง เว้นจากพูดเท็จหนึ่ง เว้นจากดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหนึ่ง เว้นจากบริโภคอาหารผิดเวลาหนึ่ง เว้นจากฟ้อนรำ ขับประโคมและดูการเล่นหนึ่ง เว้นจากการทัดทาระเบียบดอกไม้ของหอมและเครื่องทาอันเป็นฐานแต่งตัวหนึ่ง เว้นจากนอนบนที่นอนสูงที่นอนใหญ่หนึ่ง เว้นจากรับทองและเงินหนึ่ง ส่วนในอันธกะอรรถกถาพระอรรถกาจารย์กล่าวแม้ซึ่งการให้สิกขาบทเหมือนการให้สรณะอย่างนี้ว่า อหังพันเต อิฏฐันนาโม ยาวชีวัง ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ดังนี้ แม้วิธีนั้นก็ไม่มีในบาลี ทั้งไม่มีในอรรถกถาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นควรแสดงแต่พอสมควรแก่บาลี จึงอยู่บรรพชาสำเร็จด้วยสรณคมเท่านั้น ส่วนสิกขาบททั้งหลายอันสามเณรควรทราบเพื่อทำสิกขาให้บริบูรณ์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อสามเณรไม่สามารถจะเรียนสิกขาบทเหล่านั้นตามในซึ่งมาในพระบาลีได้ จะบอกแต่เพียงใจความด้วยภาษาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ควร และสามเณรยังไม่รู้สิกขาบทที่ตนควรศึกษา ยังไม่ฉลาดในการทรงผ้าสังฆาติบาทและจีวร การยืนและการนั่งเป็นต้น และในวิธีมีดื่มและฉันเป็นอาทิเพียงใด ยังไม่ควรปล่อยเธอไปสู่หอฉันหรือที่แจกสลาก หรือสถานเช่นนั้นอื่นเพียงนั้น ควรให้เธอเที่ยวอยู่ในสำนักเท่านั้น ควรสงวนเธอเหมือนเด็กอ่อน ควรบอกสิ่งที่ควรและไม่ควรทุกอย่างแก่เธอ ควรแนะนำเธอในอภิสมาจาริกวัตรมีนุ่งห่มเป็นต้น แม้สามเณรนั้นเล่าก็ควรเว้นให้ไกลซึ่งนาสนังคาสิบ ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ข้างหน้าอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้นาสนะสามเณรผู้ประกอบด้วยองค์10ดังนี้ ทำอภิสมาจาริกวัตรให้บริบูรณ์พึงศึกษาให้ดีในศีล10อย่างฉะนี้แล บรรพชาวินิจฉัยจบ ภัททวัคคียสหายกะวัตถุ
ภัททวัคคียสหายกวัตถุ
หลายบทว่าไมหังโขภิกขเวมีอรรถว่ามยาโข อีกอย่างหนึ่ง มีความว่า ความทำในใจโดยแยบคายของเรา อธิบายว่า เพราะความทำในใจโดยแยบคายของเราเป็นเหตุ ครั้นเปลี่ยนวิภัตติแล้วก็พึงกล่าวคำว่า มยา ในบทว่าอนุปตานี้อีก บทว่าภัททวัคคียามีความว่า ได้ยินว่าสหายเหล่านั้นเป็นราชกุมาร ผู้มีความเจริญด้วยรูปร่างและจิตเที่ยวไป ด้วยคุมกันเป็นพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าภัททวัคคี โวอักษรในบทว่าเตนะหิโวดังนี้สักว่านิบาต สองบทว่าธรรมจักขุงอุทปาทิมีความว่า โสดาปัตติมรรคได้เกิดขึ้นแก่บางพวกสกทาคามิมรรคได้เกิดขึ้นแก่บางพวก อนาคามิมรรคได้เกิดขึ้นแก่บางพวก จึงอยู่มรรคเหล่านี้ทั้งสามท่านเรียกว่าธรรมจักษุ ได้ยินว่าสหายเหล่านั้นได้เป็นนักเลง30 คนในตุนดิละชาดก ครั้งนั้นพวกเขาได้ฟัง ตุนดิโลวาท แล้วรักษาศีลห้า บุพกรรมของสหายเหล่านั้นเท่านี้ บทว่าปมุขโขคือเป็นหัวหน้า บทว่าปาโมกโขมีความว่าเป็นผู้สูงสุดคือมีปัญญาผ่องแผ้ว บทว่าอนุปหัจจะได้แก่ไม่ให้เสีย สองบทว่าเตชะสาเตชังมีความว่าข่มเดชแห่งนาคด้วยเดชของตน บทว่าปริยาเถยยังมีความว่าพึงครอบงำเสียหรือพึงให้วอดวายไป บทว่ามักขังได้แก่ความโกรธ ข้อว่าณตเววะจะโขอรหายถาหังมีความว่า บุคคลผู้เช่นดังเราสำคัญตนว่าเราเป็นพระอรหันต์ อวดอ้างอยู่ชั้นใด จะได้เป็นอรหันต์ฉันนั้นหาไม่ได้ทีเดียว สองบทว่าอัจชุนเหอัคคิสรนัมหิมีความว่า เราพึงอยู่ตลอดวันหนึ่งในวันนี้ บทว่าผาสุกาโม คือมุ่งจะเกื้อกูล บทว่าสุมานโสได้แก่ผู้มีใจประกอบพร้อมด้วยปีติและโสมนัส บทว่าณวิมโนได้แก่ผู้มีใจดี อธิบายว่าใจที่โทสะไม่ครอบงำ สองบทว่าอัคยาคารังอุทิจเร มีความว่า เรือนไฟลุกโพลง บทว่าชติลาเชื่อมกับบทนี้ว่าพนันติ หลายบทว่าอหินาคสะอัจจิโยนะโหนติ มีความว่า เปลวไฟแห่งนาคมีแสงไม่รุ่งเรือง มีสีผิดรูป บทว่าภริกวันนาโย คือมีวรรณะเหมือนแก้วผลึก บทว่าอังคีรสัสสะมีความว่า พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าอังคีรส เหตุมีพระองค์เป็นแดนซ่านออกแห่งรัศมี แห่งพระผู้มีพระภาคผู้ทรงพระนามว่าอังคีรสพระองค์นั้น สองบทว่าอภิกันตายรัตติยามีความว่า เมื่อราตรีสิ้นไปมากแล้ว อธิบายว่ายังเหลืออยู่น้อย บทว่าอภิกันตวันนา คือมีวรรณะงาม ได้แก่มีวรรณะน่าชอบใจนัก บทว่าเกวลกัปปังได้แก่ทั้งสิ้น คือสิ้นเชิง ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ หมายถึงรัศมีแห่งวรรณะของท้าวมหาราชทั้งสี่ กล่าวว่าปริมาหิวรรณนิพาหิ บทว่าปานินาคือด้วยมือ หลายบทว่ากกุเทอธิวัฏฐาเทวตา ได้แก่เทวดาผู้สิงอยู่ที่ต้นรกฟ้า บทว่าวิสัชเชยังมีความว่า พึงคลี่ผึ่งไว้เพื่อต้องการจะให้แห้ง ต้นรกฟ้านั้นน้อมลงราวกับว่าจะทูลอย่างนี้ว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเอื้อมพระหัตถ์มาเถิด เพราะฉะนั้นต้นรกฟ้านั้นจึงชื่อว่า อาหรหัตโถ บทว่าอุโยเชตวาได้แก่ทิ้ง ภาชนะสำหรับติดไฟเรียกมันดามุขี บทว่าจิระปฏิกามีความว่าจำเดิมแต่กาลนาน บทว่าเกสมิสังเป็นต้นมีความว่า ผมทั้งหลายนั่นเองชื่อว่าเกสมิสังมวยผม ทุกบทมีในเหมือนกัน หาบสำหรับใส่บริขารของดาบสชื่อว่าขาริกาชะ พิมพิสารวัตถุ บทว่าลัทธิวเนได้แก่สวนตาล สองบทว่าสุปฏิเถเจติเย ได้แก่ที่ต้นไทรต้นใดต้นหนึ่ง ได้ยินว่าคำว่าสุปฏิฐานเจดีย์นี้เป็นชื่อของต้นไทรนั้น 10,000 เป็นหนึ่งนหุตในคำว่า ทวาทสะนหุเตหินี้ บทว่าอเปกัจเจตัดบทว่าอปิเอกัจเจ บทว่าอัจฉภาสิมีความว่า ได้ตรัสสำทับเพื่อตัดความสงสัยของพราหมณ์และคฤหบดีเหล่านั้น สองบทว่ากิเมวะทิสวามีความว่าเห็นอะไรเล่า บทว่าอุรุเวลวาสีคือผู้มีปกติอยู่ที่อุรุเวลประเทศ ท่านย่อมเป็นผู้ละไฟที่ตนบูชาแล้วบวชมีอุบายอะไร บทว่ากิสะโกวทาโนมีความว่า เป็นผู้ตักเตือนพร่ำสอนดาบสทั้งหลายซึ่งได้นามว่าผู้ผอมเพราะมีร่างกายผอมด้วยความประพฤติของผู้ย่างกิเลส อีกอย่างหนึ่งมีความว่า เป็นดาบสผู้ผอมเองและเป็นผู้ให้โอวาท อธิบายว่า ตักเตือนพร่ำสอนดาบสผู้ผอมเหล่าอื่นด้วย สองบทว่ากะถังปหีนังมีความว่า เพราะเหตุไรจึงละเสีย มีคำอธิบายว่า ท่านอยู่อุรุเวลามานาน ตนเองเคยเป็นอาจารย์สั่งสอนเหล่าดาบสผู้บำเรอไฟ เห็นอุบายอะไรเล่าจึงละไฟเสีย เราถามเนื้อความนี้กับท่านเหตุไฉนท่านจึงละการบูชาเพลิงของท่านเสีย ในคาถาที่สองมีเนื้อความดังนี้ ยันทั้งหลายกล่าวสรรเสริญกามทั้งหลายมีรูปเป็นต้นเหล่านี้และสตรีทั้งหลาย ข้าพเจ้านั้นได้ทราบชนิดของกามมีรูปเป็นต้นทั้งหมดนี้ว่า เป็นมลทินในขันธ์เป็นที่หอบทุกข์ไว้ จึงไม่ได้ยินดีในการเซ่นและการบูชา อธิบายว่า ไม่อภิรมย์แล้วในการเซ่นหรือการบูชาเพราะยันทั้งหลาย ต่างโดยการเซ่นและการบูชาเหล่านี้กล่าวสรรเสริญผลเป็นมลทินทั้งนั้น วินิจฉัยในคาถาที่สาม บทว่าอัฏฐโกจรหิมีความว่า ก็ทีนั้น ในสิ่งไรเล่า บทที่เหลือตื้นทั้งนั้น วินิจฉัยในคาถาที่สี่ บทว่าปะทังเป็นต้นมีความว่า ทางคือพระนิพพานจัดว่าสงบและมีความสงบเป็นสภาพ จัดว่าไม่มีกิเลสอันเป็นเหตุหอบทุกข์เพราะไม่มีกิเลสทั้งหลายที่เข้าไปหอบเอาทุกข์ไว้ จัดว่าหากังวลไม่ได้เพราะไม่มีกิเลสเครื่องกังวลทั้งหลายมีราคะเป็นต้น จัดว่าไม่ติดข้องแม้ในกามภพ ซึ่งเป็นที่กล่าวสรรเสริญแห่งยันทั้งหลายเพราะไม่ติดอยู่ในภพทั้งสามแล้ว จัดว่ามีอันจะไม่แปลเป็นอย่างอื่นเพราะไม่มีเกิดแก่ตาย จัดว่าไม่ใช่ธรรมที่ผู้อื่นจะพึงแนะนำให้ได้ เพราะต้องบรรลุด้วยมรรคซึ่งตนเองเจริญแล้วเท่านั้น อันคนอื่นจะเป็นใครก็ตามจะพึงให้บรรลุไม่ได้ ข้าพเจ้าไม่ยินดีแล้วในการเซ่นและการบูชาก็เพราะเห็นทางเช่นนี้ พระอุรุเวลกัสสปะแสดงอย่างไร ด้วยคำว่าได้เห็นทางอันสงบเป็นต้นนั้น แสดงว่า ข้าพเจ้ามิได้ยินดีแล้วในการเซ่นและการบูชา ซึ่งให้สำเร็จสมบัติในเทวโลกและมนุษยโลก ข้าพเจ้านั้นจะกล่าวอย่างไร ครั้งนั้นแล พระอุรุเวลกัสสปะผู้มีอายุครั้นประกาศความไม่ยินดีในโลกทั้งปวงอย่างนี้ว่า ใจของข้าพเจ้าไม่ยินดีแล้วในเทวโลกและมนุษยโลกชื่อนี้ ดังนี้แล้วจึงประกาศข้อที่ตนเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ก็แลท่านแสดงปาฏิหาริย์หลายอย่างในอากาศเพื่อประกาศข้อที่ตนเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคนั้นแล แล้วลงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณส่วนข้างหนึ่ง บทว่าธรรมจักขุงได้แก่โสดาปัตติมัคคญาณ บทว่าอัสสาสกาได้แก่ความหวัง อธิบายว่าความปรารถนา ก็วินิจฉัยในข้อว่าเอสาหังพันเตนี้ผู้ศึกษาพึงทราบดังต่อไปนี้ อันที่จริงสรคมของพระเจ้าพิมพิสารนั้นสำเร็จแล้วด้วยความตรัสรู้มรรคเป็นแท้ แต่ว่าท้าวเธอทรงตัดสินตกลงพระหฤทัยในสรคมนั้นแล้ว บัดนี้จึงทรงทำการมอบพระองค์ถวายด้วยพระวาจา คือว่าพระเจ้าพิมพิสารนี้ ได้ทรงถึงสรคมที่แน่นอนด้วยอำนาจแห่งมรรคทีเดียวแล้ว เมื่อจะทรงทำการถึงสรณะนั้นให้ปรากฏแก่ผู้อื่นด้วยวาจา และเมื่อจะทรงถึงด้วยความนอบน้อมจึงตรัสอย่างนั้น บทว่าสิงคีนิขสุวรรณโนมีความว่า มีวรรณะเสมอด้วยลิ่มทองคำชื่อสิงคี บทว่าทัสสวาโสได้แก่ ทรงอยู่ประจำในธรรมเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้า10 ประการ บทว่าทัสสธรรมวิทูได้แก่ทรงทราบ กรรมบท10 ประการ สองบทว่าทัสสภิจุเปโตได้แก่ ทรงประกอบด้วยองค์ของพระอเสขบุคคล10 อย่าง สองบทว่าสัพพทิทันโต ได้แก่ผู้ทรมานแล้วในอินทรีย์ทั้งปวง จึงอยู่บรรดาอินทรีย์มีจักษุเป็นต้นของพระผู้มีพระภาค อินทรีย์ไรๆที่ชื่อว่ายังไม่ได้ทรมานย่อมไม่มี ข้อว่าภควันตังพุตตาวิง โอนีตะปัตตปานิงเอกมันตังนิสีธิมีความว่า สังเกตเห็นพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้วชักพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้วจึงประทับนั่งที่ประเทศแห่งหนึ่ง บทว่าอาติกานังมีความว่า ผู้มีความต้องการด้วยการไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและด้วยการฟังธรรม บทว่าอภิกมนียัง มีความว่าพึงอาจไปเฝ้าได้ บทว่าอัปปกินนัง คือไม่พลุกพล่าน บทว่าอัปปสัทธัง ได้แก่เงียบเสียงที่พูดจากัน บทว่าอัปปนิโคสัง ได้แก่เงียบเสียงกึกก้องด้วยเสียงอื้ออึงในพระนคร บทว่าวิชนวาตัง ได้แก่ปราศจากลมในสรีระของชนที่สัญจรเนืองๆ บาลีว่าปราศจากการพูดจาของชนบ้าง อธิบายว่าปราศจากการพูดจาของคนภายใน บาลีว่าปราศจากการเที่ยวไปของชนบ้าง อธิบายว่าเว้นจากการท่องเที่ยวของชน บทว่า มนุสราหะเสยยกัง ได้แก่ ควรเป็นที่กระทำกรรมลับของหมู่มนุษย์ บทว่า ปฏิสันลานสารุปปัง คือสมควรเป็นที่สงัด